มาแล้วค่ะ มาดามสุดคนสวยมาแล้ว วันนี้มาดามรู้สึกฟินเป็นที่สุด เพราะมีหนุ่มๆพิธีกรรายการ OIC มาแก้ผ้าโชว์ให้มาดามตาลุกวาวถึง ห้า คน ในงานฉลองยอดแฟนคลับคลิกไลค์ใน Facebook ครบ สี่แสน คน คืนกำไรให้แฟนคลับแบบเนี้ยมาดามละชอบชอบค่ะ แค่มีแฟนคลับคลิกไลค์สี่แสนยังถอดขนาดเนี้ยงั้นถ้ามาดามคลิกไลค์ให้สี่ล้านครั้ง ทั้งห้าหนุ่มจะยอมถอดหมดทุกชิ้นอะเปล่านะ